สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่แป้งสายแจกพี่แป้งไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับ
เทนนิสเกมกากหรือเทนนิสคนสวยนั่นเองค่ะ
โอ้โห ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ใน Free Fire กันค่ะ แล้วเขาอัปเดตใหม่แล้วนะ
ใช่เป็นธีมแบบสีม่วงเสียงเพลงก็กระหน่ำต่ำตึง
อะไรคือกระหน่ำต่ำตึงคะ
ไม่รู้ค่ะ
งั้นพวกเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเนาะ
เรามีตาสีม่วงเหมือนกันเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราได้มา
ได้มาเมื่อกี้เลยค่ะ
โอเค ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
All right now. เอาล่ะ ภารกิจอะไรดีล่ะทีเนี้ย
เออคุณเป็นคน leader เออคุณเป็น leader
ลงมั่วๆแล้วกัน
เอาปรึกษากันก่อน
ไปก่อนนะ สวัสดี
โรงงานโรงงานเอาโรงงาน
ก็เราจะไปโรงงานนี่ไงคุณไม่เห็นหรือไงล่ะฮะ
ครับผม
ไม่ให้อภัยได้ไหมล่ะฮะ กลางร่มเลยละกัน
อ้าว ฮัลโหลไม่อยากลงบนหลังคามันหาที่ลงยาก
อุ๊ยอุ๊ยออกออกออกบอกตัวเองนี่แหละออกเฮ้ย
เฮ้ยเทนนิสทำไมลงบนนี้อ่ะ อ้าวล่วงน่าไงเลือดหมดเลยเทน อย่าหาสู้กับใครนะตอนเนี้ยโดด
save save กันเองแหละตอนเนี้ย
โดดจากหลังคาทีเลือดหมดเลย
เฮ้ยไอโม
อุ้ยเสียงปืนใครยิงปืนกันอยู่ข้างนอก
อย่าเพิ่งมายิงตอนนี้ได้ปะ
อย่านะเลือดมีอยู่ครึ่งเดียว
อุ้ยได้กระเป๋ายาแบบใหม่เป็นเป็นแบบใหม่หรือว่าเราเพิ่งเคยเห็นไปแล้ว
ได้อุ้ยสนใจอะไรอยู่ข้างหลังเราไม่รู้
อุ้ยตกใจคุณได้กระป๋องยาใหม่ไหม
ฉันยังไม่ได้กระยาเลยสักกระป๋องหนึ่งเนี่ย อ้าเดี๋ยวนี้อะไร
มาสิ ยิงอัดตูด
โอ้ตกใจหมด
ตกใจเลย
เลือดมีไม่ถึงครึ่งหลอด
ว่า ออกข้างนอกดิเดินตามหนูนั่งรถไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาออกข้างนอกตรงไหนอะ
นี่ไงข้างบนนี้มีกล่องพยาบาลหรือเปล่า
คุณคุณต้องมาป้องกันเราหน่อยแหละอุ้ยคุณคน โอ้โอ้โอ้ไม่ตายด้วยโอ้โหล้มแล้ว เอ้าใครยิงอ่ะ มีคนอยู่ข้างหลังคุณระวัง
อ่ะ <laughs> Double kill
ขอกล่องยาก่อนนะ
ไปตามหากล่องยาเป็นเพื่อนคุณดีกว่า ว้าวเจ้าคนเจ้าคนเจ้าคน
คุณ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 อย่าเพิ่งเราเพิ่งได้กล่องยา ขอออกไปแบบเลือดเต็มหลอดมาแล้วมาแล้วมาแล้วเลือดเต็มแล้ว
อุ้ยมีคนยิงเราอ้าว
อยู่ไหนเราเห็นแล้ว
อุ้ยคุณคุณ
อย่าเราไปอย่าเราไป
อุ้ย
เฮ้ย กระสุนหมด ตาย ไม่มีกระสุนเลย แล้วคุณไปสู้กับใครเมื่อกี้
ยิงแบบไกลๆยังมีคนมาเห็นอีกงง ไม่เป็นไรเลย <laughs> เที่ยงที่สิบเจ็ด เขาบอกเราว่าขอให้โชคดีในครั้งหน้า
เรามาดูเกมที่สองของพวกเราดีกว่างั้นนะ
มาดูกันนะคะว่าเกมที่สองเนี่ยพวกเราสองคนจะบูย่าไหมหรือว่าคลิปจบไปเลย
เมื่อกี้ก็คือ เขาพาเราขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วหาที่ลงไม่ได้
ผิดเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราไปเริ่มเกมที่สองกันเลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปค่ะ อ้าวทำไมตอนนี้เราเป็น leader ล่ะ
ลงไหนอะ
มีมา มีมา มีมาเลย
ลงเลยเชื่อสิเชื่อสิ
เอาอีกแล้ว ลงหอนาฬิกาอีกแล้ว มีมาอยู่นู้นคุณอีกนิดเดียวเองไปมีมาเหอะ
เราไปก่อนแล้วกันเอาแยกออกจากกัน
น่ะ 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 น่ะดูทำ
<laughs>
เขาทำกับเราเซ
เราก็เจอกันอยู่ดีนะ งง
โอ้ย โอ้ย จะถึงไหมนี่ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
ไม่ถึงด้วยเป็นไงล่ะ
ประตูประตูบ้านไม่ถึงเว้ย ประตูบ้านเลย
โอ้ยกล่องยา
อ่า ทีอย่างเงี้ยนะเจอกล่องพยาบาลอย่างแรกเลย
ไปได้กระทะมาแล้วบังดากไว้ อยากได้กระสุน
ฉันอยากเปลี่ยนปืนเพราะปืนนี้ไม่มีกระสุน
อุ้ยคน
คุณอย่าเพิ่ง คุณอย่าเพิ่งรีบ ขอเวลา
หนูไม่ได้รีบ เขาตุยแล้ว
ขอเวลาก่อนนะ
โอเค ยิงกระบาล
ฉันต้องการกระสุน โอ้ย ใครยิงเรา
โอ
โอ้ย คุณ คุ้ณคุณคุณมาช่วยยิงหน่อยดิ
มีคนยิง มีคนยิงหนูเหมือนกัน
อ้ายล้มแล้ว
แป๊บนึงหนูกำลังไป
โอเคตาย
ใครใคร
อุ้ย ใครยิงกันอีกแล้ว
มีคนยิงหนู มีคนยิงหนู ใคร
ว่าพี่เจอ โอเค ตาย ยิงให้แล้วเทน
เฮ้ยแม่หญิงเสื้อม่วงคนนี้เขายิงหนูเนี่ย
เอาไหนอะอยู่ไหนอะ
กระสุนหมด โอ้โหพี่แป้งช่วยหนูด้วย
นี่ไงกำลังยิงโอเค ตายแล้ว ไปชุบเลือดเร็ว
กระสุน
อุ้ยนี่ไงปืนเต็มเลยอุ้ยมีคนมาเทนระวัง
ไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายทางซ้าย ระวังเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหเจอแบบระยะไปชิดอีกแล้ว
เราอยู่ในบ้านก่อนไหม
ใช่อยู่ในบ้านจ้ะ ตาสีม่วงตอนนี้ก็คือหลอนตัวเองอยู่นะเนี่ย
ตกเอ้ย มายืนข้างกันไหมคุณ
ไหนไหนไหนตามคุณมาดูซิอุ้ยมีคนเดินมา ว้าย โอ้ยคุณเช็คโอเคเขาล้มยัง
จบแล้ว
กล้ามากเลยนะถ่ายกันตอนฉันกำลังเผล อะ
ขอบคุณสำหรับลูกกระสุนเยอะแยะมากมาย
กล้ากันมากเลยโหเราอุตส่าห์กำลังดูตากันอยู่ใช่
ตกใจกำลัง ดูความสวยของเรา
กำลังดูลูกตากันอยู่เลย
อุ้ยเราอยู่ในวง
ตกใจหมดเลยเหมือนจะเข้ามายืนเนียนๆเล่นด้วยอ่ะ
เอาคุณอยู่ไหนเราเป็นพาหะนำเลนโซนปะเนี่ย
เดินขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปกันเถอะ
ไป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 มองคนด้วยนะ
ขึ้นรถดีกว่า
มาขับไปทางซ้าย เอาเอาเอาอย่าเพิ่งไปดิเอา เอาไป
ว้ายเราออกนอกวงมาไกลเกิน
นี่ไงคนคนคนชนเลยคน เอ้ยต้องอย่างนั้นแหละคุณถูกยังโอเคโน่นโน่นคีนอีก
เออ เหยียบซ้ำไปอีกท คนไหน
โอเคไม่เป็นไร เสื้อสีส้ม ชนได้ไหม
ไม่ได้
โอเคตาย ทางซ้ายทางซ้ายมีสีส้มอีกคนนึง โอ้ยเจอคน
เจอคนอีกแล้วเจอคนอีกแล้ว
โอเค เจอย่างเจอย่างตรงนั้นอ่ะ มีอยู่คนนึง
ใครยิงใครยิง
คุณคุณจะเป็นไรนะคุณคุณเรากำลังไปใจเย็นหลบได้หลบหลบได้หลบก่อน ตายยัง ตายยังตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอ้ยหอด คุณตรงนู้น
ตรงไหน
ตรงทางเดิน ตรงต้นมะพร้าว
หามะพร้าวหามะพร้าวไม่เจอ
ทางซ้ายคุณ เนี่ยวิ่งอยู่ โอเคตาย คุณจ๋าอย่าเพิ่งมาขอกระสุนก่อน
อย่ามาอย่ามาเธอ
นี่ไงบอกอย่ามามาเลย
ใครอีกมันมองไม่
อยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านเมื่อกี้อยู่ในบ้านเข้าบ้านไปแล้ว
โอ้โห ดูคนโคตรเยอะเลย
คุณคุณใจเย็นคุณใจเย็น นี่ไงคน ล้มแล้ว ตาย คุณคุณอย่าเข้าสีส้มนะโอ้โห วงคนเต็มเลยสีส้ม เมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นจุดแดงอยู่ในสีส้มโอ้โหมาทางฉันฉันฉันก็โดนนี่ครับ
อุ้ย
เอ้ยเจนช่วยยิงหน่อยดิ
ไหนหนูกำลังออกไปใจเย็นๆกับตัวนี้
อ้ายเคล้มแล้ว โอ้ย ยิงฉันจังเลยนู่นโอ้โหเต็มเลยเทน เคคนนั้นล้มแล้วคนนึงเสื้อสีส้ม อ๋อไม่ใช่เสื้อส้มเป่าม่วงเป่าส้มเสื้อม่วง เอ้ย อีกนิดนึง
อยู่หลบหลบอยู่นี่
โอ้ย คนมันวิ่งไปนู่นแล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีอีกค้นนึงมีอีกคนนึง
ว นั่นน่ะในบ้านน่ะเห็นป่ะมันกำลังยืนยิงกันโอ้โหขวาขวาเทนขวา
โอ้เจอเจอเจอข้างหน้าอยู่ อืมเอาสิโดนยิงหัวไปเลย
โอเคหลบก่อน เขายิงกับเสื้อขาวอยู่ข้างหลังอะดิ พี่มาทางนี้ละ
หนูไปทางนี้
นี่พี่ยิงเสื้อขาว
โอ้โห
โอ๊ยคนเสื้อขาวตาย
หนูกำลังยิงคนนี้
โอ้ยพี่โดนพี่โดนยิงพี่ต้องหลบละเลือดพี่ไม่พอ โอ้โหเต็มเลย
โอ้โหยิงโดนกระทะอย่างเดียวเลยอะ
ฟังพี่มีคน
นี่ไงเสื้อส้มเห็นป่ะ
หนูไม่ใช่แค่เสื้อส้มคุณ
โอ้ยกระสุนหมดอ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะ
คุณคนละสุนจะ
เฮ้ย
หมดคุณปืนเราหมด
ไอ้หมดทุกปืนเลยคุณ
คุณคุณกันได้หน่อยขอกระสุนก่อน
อยู่ไหนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนโดนยิง
อืมเรามาแล้ว
เอ้ยอีกนิดนึง
ปืนหมด
เอ้ยคนนี้ตาย
โหดูดิกล่องแบบ
คุณเหลืออีกสามคน
เอ้ยมีแววบูย่า
คุณคุณระวังหลังให้เราทีดิตอนเราวิ่งอ่ะ
เร็วเหลือสามคนสุดท้ายเราจะชนะไหมดูกัน
ดูกันเพื่อน
นี่นี่นี่เขายิงกันตรงนี้เทน นี่พี่นี่แล้วเหลืออีกสองคนไอ้สามเออสองคน
โอ้ยข้างหลัง
ว้าวอยู่ไหน ตาย อีกคนเดียวเทนนิส
นี่
โอ้ยตื่นเต้นมาก
ได้ที่หนึ่ง เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา
โอ้ยดูฉันยิงสิ
สิบสี่คน
สิบสองคนนี่ตายเถอะซาร่า
ต่างกับเกมแรกมากเลยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเกม Free Fire ของเทนนิสกับพี่แป้ง สนุกไหม
สนุกค่ะเหนื่อยมากตอนนี้ตื่นเต้น
ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เทนกับพี่แป้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย